ต้องเขาเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เนี่ยเลยเหรอ
นี่ไง
โกดังนี่เหรอ
นี่ไงโกดังถูกถูก168
ใช่เหรอ
ใช่
เราจอดข้างหน้าได้ไหมหรือต้องเข้าไปจอดข้างใน หรืออย่างไร มันมีที่จอดไหม
ไม่รู้ไม่มั่นใจอ่ะ จอดข้างหน้าเหอะ
พาลูกหมีพ่อเที่ยว
สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บางกระดี่ ตรงบางขุนเทียน จำไม่ได้ว่าอยู่ซอยอะไร แต่ตอนนี้เราอยู่ที่โกดังถูกถูก168 เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ในสุด เพราะว่าในสุดจะเป็นพวกเสื้อผ้านี่ เสื้อผ้าเริ่มตั้งแต่แถวนี้ ไปจนถึงตรงนู้น โน่น แล้วเราก็จะไปต่อที่รองเท้า แล้วก็ของเบ็ดเตล็ด นี่ ประมาณนี้ เป็นของมือหนึ่งนะ ไม่ใช่ของมือสอง มือหนึ่ง นี่สภาพยังไม่ได้แกะ ก็มีแกะแล้วก็มีนี่ จากที่ดูคร่าวๆนี่มีเกือบหมดนะ นี่ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีของเบ็ดเตล็ดของตกแต่งก็มี นี่ เราไปเริ่มดูเสื้อผ้ากันก่อน แถวแรกนี่น่าจะเป็นพวกเสื้อกุด อ้าว ไม่ใช่ อันนี้กระโปรง นี่ <laughs> อันนี้สวยดี ออกงานได้ ก็น่าจะมีครบอ่ะ นี่ไง มีทั้งไปทำงาน ไปเที่ยว ไปออกงานนี่ไง มีทั้งเสื้อ มีทั้งชุดกระโปรงนี่ไง อันนี้เนี่ย โอ๊ย นี่อันนี้ออกงานได้เลย มีหลายขนาดหลายแบบนะ ไม่ใช่มีชุดเล็กๆอย่างเดียวนะ นี่ เรามาตอนเช้าเลย เอ้ย อันนี้แปลกดี เรามาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เปิดเลย 10 โมง คนเลยไม่มี ชุดวิ้งวิ้งเยอะจัง นี่ออกงานเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย อันนี้เยอะจัง อ้าวไหมพรมมีด้วย อุ้ย อันนี้น่ารัก อ๋อ เป็นไหมพรมแบบยาว นี่มีหมวกให้ด้วย เป็นแบบยาวๆ นี่ไง อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นไหมพรม แต่ไม่มีหมวก อันนี้เสื้อ อันนี้เสื้อหนาวหนาๆ อ๋อ พวกนี้เป็นเสื้อหนาวนี่ นี่อันนี้เท่ดี โอ้โห อันนี้ยาวมาก ดูนะ เริ่มจากตรงนี้ ยาวมานี่ ก็จะประมาณนี้ นี่อันนี้เป็นเสื้อยืด สีขาว สีดำ อันนี้ยังเป็นเสื้อแขนยาวอยู่ อันนี้น่ารักดี อ๋อ ราคา 50-80 ไม่เหมือนกัน ตรงนี้เป็นพวกชุดราตรีนี่ อย่างยาวเลย มีหลายแบบให้เลือก มา ลองมาดูกัน มาที่กระเป๋าแหละ อันนี้ เฮ้ย ราคา 200 บาท เฮ้ย ออกงานได้เล็กๆ น่ารัก โอ้ 200 บาท สีชมพูแป้นเลย มีหมดกระเป๋าเดินทางกระเป๋า นี่ นี่ นี่มาถึงรองเท้าแล้ว อุ๊ย อันนี้เบามากเลยนะ ดูใหญ่ดูหนักแต่ดูเบามากเลยนะ เฮ้ย อันนี้ก็เบา เหมือนจะหนักแต่เบานะ นี่ก็จะประมาณนี้รองเท้า มีทั้งรองเท้าผู้หญิงรองเท้าผู้ชาย นี่ รองเท้าเบาๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ก็เบา ข้างบนเป็นรองเท้าบูทไหม ใช่ด้วย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพวกที่เดินหิมะไง โอ้ โอ้โห บูทยาวนะเนี่ย แต่ให้ดูในกระจก เขามีกระจกให้ด้วย เห็นยัง <laughs> เห็นยังอ่ะ ที่สำคัญมีสีดำแล้วก็มีสีทองด้วย เฮ้ย อันนี้สวย เออ นี่เผื่อใครชอบ สายแหลม นี่ออกงานไปทำงานได้เลยนะเนี่ย เรียบร้อยเชียว เอ้ย มีหลายขนาดนะรองเท้าเนี่ย ขนาดใหญ่ก็มี ขนาดเล็กก็มี เผื่อใครกังวลว่าจะมีแต่ขนาดเล็กๆก็ไม่นะ นี่ไง ขนาดใหญ่ก็มี ก็ต้องลุ้นเอาว่าวันที่มาจะมีขนาดเราเปล่า แต่ชอบอะพวกผ้าใบมันเบามากเลยอะ เนี่ย เห็นรองเท้าผู้ชายแหละ อุ๊ยรองเท้าผู้ชายเบามาก ขอบอก พี่ นี่ไงรองเท้าสีทองที่บอก สีทองแล้วก็ต้องมีสีแดง โอ้ เฮ้ย คู่นั้น ก็จะประมาณนี้นะ รองเท้า เดี๋ยวเราไปดูพวกของข้างหน้ากันที่เป็นของเบ็ดเตล็ดทั้งหลายว่ามีอะไรบ้าง ไป เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มีรองเท้า ล้อด้วย ไปดูของเบ็ดเตล็ดข้างหน้ากัน ตอนนี้ออกมาอยู่ตรงส่วน ข้างนอก อันนี้50 บาท กระเป๋า อันนี้10 บาทเองอะ ก็ต้องลองมารื้อมาดูกัน อุ๊ย มีถุงด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร แต่เนี่ยรองเท้าแตะ อันนี้อะไรอ่ะ ถุงเท้า โอ๊ย 50 บาท มีถุงเท้าคริสต์มาสด้วย นี่อะไรผ้าพันคอเหรอ เฮ้ยหมวก
พวกมึงเด่นดิกูเป็นตัวตลกเนี่ย โดนด่า
มีหมวกด้วย
ด่าทั้งเมียเล็กเมียใหญ่เลย
อันนี้ไม่รู้อ่ะ ที่นอนสัตว์ปะ พวกที่นอนหมาที่นอนแมวปะ เนี่ยนิ่มๆ แต่เนี้ยน่าจะเป็นพวกผ้าพรม ผ้าปูพื้นไง ใช่ด้วย นะอันนี้อะไร ไม่รู้ต้องถามเขา อุ้ย เออใช่ที่นี่เขามีเต็นท์มีอุปกรณ์กางเต็นท์ด้วยนี่ไง อันนี้เป็นแก้วในงาน เออ เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย100 เดียว ได้แก้วได้ช้อนส้อม มีด จาน นี่ไง อันนี้เท่าไหร่ 50 บาท อ๋อ เป็นพวกกระดาษ อันนี้น่าจะเป็นทิชชู่ เออเออ ดี มาก็ได้หลายแบบ เฮ้ย อันนี้ยางรัดผม 50 บาท ได้เยอะเชียว น่าจะเป็นพวกของประดับตกแต่งผมอะเนี่ย ที่หนีบผม อันนี้อะไรอ่ะ 30 บาท อ่ะ อันนี้หลุด เราไม่ได้ทำหลุดนะ ข้างบนเป็นพวกของประดับตกแต่งผม เอ๊ะ อันนี้เป็นพวกหวี อ๋อ โอเค เป็นพวกทำผมทั้งหลาย นี่มีวิกผมให้ด้วย อ๋อ โอเค เราแยกให้เรียบร้อย 30 บาท อุ๊ย นี่ ที่คาดผม เผื่อใครไปแต่งออกงาน นี่ไงเต็มเลยวิกผม มีห่างๆก็มี ก็คือแบ่งให้เรียบร้อยเลย อันนี้ ก็ อุ๊ย มีไม้เท้าด้วย ใช่ไหม <laughs> อ้อยหนักนะเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นของตกแต่งบ้าน อันนี้ของใช้แล้วไหม นี่ไงพวกของใช้ต่างๆ แล้วก็ น่าจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาบอกลองได้นะ แต่ต้องเรียก นี่มีกล้องดูดาวด้วย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละ โกดังถูกๆ168ตรงบางกระดี่ตรงข้ามซอยบางกระดี่31นะ นี่โกดังข้างนอกก็ประมาณนี้ จอดรถได้ทั้งข้างๆนี้เมื่อกี้ถามแล้ว แล้วก็ แต่ว่าจอดรถแล้วต้องเดินเข้ามาทางนี้นะ เข้าออกได้ทางเดียว เป็นของมือหนึ่งนะ ของถูก ลองมาดูกัน มีหลายอย่างด้วย ไปละแค่นี้ บาย